สวัสดีค่ะ ช่องสุหรรษาพาเพลินนะคะ แฟนเพจสุขกายสบายใจค่ะ วันนี้นะคะทำลูกชิ้นห่อเกี๊ยว แล้วก็ทำทานเองนะคะ ก็จะมีหัวไชเท้าแล้วก็มีกระดูกหมู อันนี้วันนี้ทำเองนะคะทำทานเองค่ะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ พี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ คือซื้อเกี๊ยวมาแล้วก็ซื้อลูกชิ้นมาแล้วก็มาห่อนะคะ เอาเกี๊ยวห่อพันลูกชิ้นแล้วก็ลวก แล้วก็ค่อยเอามาใส่กับน้ำซุปที่เราเตรียมไว้นะคะ อร่อยค่ะ แล้วก็มาปรุงรสชาติเราเองนะคะ ว่าเราชอบแบบไหน แล้วก็มาปรุง อันนี้ปรุงใส่พริกป่นแล้วก็น้ำมะนาวนะคะ ก็ทำรู้สึกจะเยอะมาก น่าจะทานไม่หมดค่ะ วันนี้ฝนตก เพิ่งหยุดเมื่อกี้เองค่ะ อากาศดีมาก เกี๊ยวเราห่อใส่ลูกชิ้นนะคะ บางครั้งเราก็จะเอากุ้งนะคะ มาห่อใส่เกี๊ยวอีกทีหนึ่ง แบบก็คือแบบเอากุ้งแกะให้เรียบร้อย เราก็เอาไว้ตรง แล้วก็ห่อในเกี๊ยวอะค่ะ อันนี้มันจะร้อนหน่อย จะคุยไม่เยอะนะคะ จะขอเป่าแล้วก็ทานนะคะ บางคนก็อาจจะทำเป็นเกี๊ยว แล้วก็ทำหมูสับ ห่อหมูสับข้างในก็ได้ คือมันทำได้หลายแบบอะค่ะ แล้วแต่เราชอบ อันนี้เป็นเมนูที่ชอบทานเอง แล้วก็ทำขึ้นมาเองนะคะ มันก็เหมือนเราทานก๋วยเตี๋ยวอะค่ะ บะหมี่เกี๊ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่อันนี้เราไม่ใส่เส้นค่ะ ส่วนผักก็จะเป็นใส่หัวไชเท้านะคะ ร้อน หัวไชเท้า ก็เหมือนเราต้มน้ำซุปธรรมดาค่ะ เสร็จแล้วก็ห่อเกี๊ยวเสร็จลวกเกี๊ยวตั้งหากแล้วก็น้ำซุปมาใส่แล้วก็ปรุงรสนะคะ เยอะมาก ทำเสร็จร้อนๆเลยค่ะ ติดที่มันร้อนไปนิดนึง <laughs> สำหรับ FC ที่ คอมเมนต์มาว่าอยาก ให้ทานส้มตำที่มีปลาร้าเป็นตัวๆนะคะ เดี๋ยว คลิปเดี๋ยวจะ หาเวลาว่าง ทำให้นะคะ พอดีว่าต้องหาอุปกรณ์ค่ะ ปลาร้าต้องอร่อยนะคะ อันนี้กระดูกหมู เราก็ใส่ตามที่เราชอบ จริงๆอยากได้กระดูกอ่อนมันไม่มีก็เลยเอาเป็นซี่โครงหมูเอานะคะ ฝนหยุดแล้วแต่ก็เริ่มตกปล่อยๆอีกแล้วค่ะ ถ้าเราห่อใส่กุ้งมันก็จะแบบ อร่อยอีกแบบนึง เหมือนเกี๊ยวกุ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอดีฟรีซกุ้งไว้ในช่องเย็นแล้วมันไม่ได้เอาออกมาไว้ลืม ก็เลยต้องเอามาใช้เป็น ห่อกับลูกชิ้น ห่อเกี๊ยวค่ะ ยุคนี้อยากกินอะไรก็ต้องทำกินเอาเองนะคะ จริงๆนี้ เกี๊ยวเอามาทอดแบบกรอบๆทานเล่นก็ได้นะคะ แต่ว่าเป็นคนไม่ค่อยชอบของที่มันเป็นของทอด จริงๆอยากได้ลูกชิ้นพวกโกเด้งอะไรอย่างนี้ แต่ว่า เราก็ไม่อยากออกไปข้างนอก เพราะว่าช่วงนี้มันเสี่ยงมาก ไม่น่าจะหมดค่ะ เพราะมันเยอะมาก ตอนห่อก็เหมือนมันนิดเดียว พอเราลวกออกมาแล้วมันเหมือนแบบมันเยอะอะค่ะ วันนี้มันเหมือนไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ แต่ถามว่ากินได้ไหมก็ได้ค่ะ แต่ไม่หมดแน่นอน วันวันหนึ่งเวลาก็ช่างเร็วเหลือเกิน แป๊บเดียวก็ จะหมดวันแล้วค่ะ วันนี้ก็ ตื่นเช้ามาก็ สวดมนต์ นั่งสมาธิ แล้วก็มาทำกับข้าวกับปลาทำงานบ้านอะไรก็ หมดเกือบหมดวันแล้วค่ะ ยังไม่ได้นั่งพักเลยค่ะ เวลานี่มันช่างเร็วจริงๆ เร็วมากๆ ฝนข้างนอกตกปล่อยๆแล้วค่ะ มาอีกแล้วค่ะ ดีมากเลยเพราะมันร้อนมาหลายวันแล้วไมเกรนก็ขึ้นปวดหัวมากเลยค่ะ วันนี้ก็รู้สึกดีขึ้นแต่ก็ยังมึนๆอยู่ พอเวลาเป็นแล้วมันทรมานนะคะ มันเป็นโรคที่ทรมาน น้ำซุปมันก็จะนัว ไม่หมดแน่นอน แต่กระดูกหมูอร่อยมากเลยค่ะ อิ่มแล้ว อิ่มมากเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้มันแบบดื่ม มันอากาศร้อนเราก็ดื่มน้ำทั้งวันนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ FC ทุกท่าน แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะทำอะไรทาน ก็ติดตามกันต่อนะคะ ส่วนคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ที่ช่อง YouTube สุหรรษาพาเพลินด้วยนะคะ แล้วก็แฟนเพจ เพจสุขกายสบายใจค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ